โอ้โห ไปปิดไฟ ไอ้คุณเอ็มแล้วมึงจะเป่าทำไมเนี่ย
นะครับนี่ของลูกเขาซื้อให้คุณแม่
คุณช้างน้อยซื้อเค้กให้มันแม่นึกว่าแม่อายุสิบห้าเนี่ย ดูสิช้างน้อยเลือก
ช้างน้อยเขาบอกว่า
เอ
คุณแม่เป็นสาวต้องเลือกอันที่เป็น
ฟอเซนฮะ อะไรเอลเซ่อะไรนะ ชื่ออะไรเนี่ย
ฟอสเซน
ฟอเซนชื่ออะไรเนี่ย ตัวละครชื่ออะไรอะลืมละ
แล้วเขาก็ บอกว่า
อะไรนะ Happy Birthday นะแม่ โอ้โห ช้างน้อย เลือกให้แม่นี่ ดูช้างเขาเลือกดิ เออเขาเลือกให้ตา
Wow.
เขาบอกว่าเขาซื้อเค้กเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่นะดู แล้วเขาก็ไปสั่งพี่เขาเขียนว่า Happy Birthday นะ แม่ มีคำว่านะด้วยนะ เนี่ยนะแม่เนี่ย ฮะ ห้าอันพอปะ
เอา
หกอันอะ เลขหกดาวศุกร์ถูกไหม
Wow.
เอาเลขเก้าได้ไหม
อ้าว มาแล้วเหรอเด็กๆ อือหือ อืม Happy Birthday ใครจะเป่า ช้างเป่าว่าหรือว่าให้แม่เป่า
หนู
หนูจะเป็นคนเป่า ตกลงเค้กวันเกิดไหน
Wow.
ใครเนี่ย บอกใครจะเป่าหนูเป่า
หนู
<laughs> หนู เออ
หนูเป็นคนเลือกให้แม่
หนูเป็นคนเลือกใช่ไหม หนูเป็นคนเลือก
เส้นไหนเอฟพี
หนูไปซื้อที่ไหน
Happy birthday นะแม่
จะได้เจาะจงว่าเป็นของแม่เหรอลูก เดี๋ยวรอนอย่าเพิ่งขยับ
หางเดี๋ยวมันหกมา
มันเป็นเค้กอะไร
เอาจานมาแต่งที่
โอ้โห ไปปิดไฟ ไอ้คุณเอ็มแล้วมึงจะเป่าทำไมเนี่ย
อย่าฟัง
โดนละ โดนละ
เย้พี่เลย
ป๋าจะอารมณ์ดีเดี๋ยวมึง
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday วันเกิดใครวะเนี่ย to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดใคร วันเกิดแม่ ใครเป่า ช้างเป่า เอ้า ช้างเป่าให้แม่ เป่าพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ดับอีกแล้ว เย้ อ้าว เอาเทียนออกก่อนลูก วางดีๆลูก อย่าไปโดนหน้าเค้กข้างๆสิลูก วางข้างนอก เออ อ่ะ
จะไปกินเอว
ไหนเอล
ไปกินเอว
หนูจะกินเอลเซ่อะ
เอลซ่า
เอลซ่า เอลเซ่ ช้างแมวเอ็มไปเอาจานมาลูกอ่ะ อ่ะ ช้าง ตกลงเค้กแม่หรือเค้กช้าง หยิบกินไปแล้วเรียบร้อย อ่ะ อ่ะ เอามาหั่นเค้กลูกป้าดารอกิน มาพี่ดากินเค้กวันเกิดกัน ของ เอส แอนด์ พี ช้างน้อยซื้อให้ขอบใจนะลูก
วันนี้ทำไมไม่เห็นหน้าเลย หันหันได้
อืม อ้าวทำไมหน้าเป็นงี้
ทำไมไม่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 ให้ไม่ให้เป็นตรงนี้
หน้าแตก <laughs> หน้าแตก เค้กหน้าแตก หน้ามันจะแข็ง อ่ะ หั่นเลยลูก อ่ะ ชิ้นเท่าๆกันนะ หั่นชิ้นเท่าๆกัน อืม เอาเร็ว
ทำไมมันฝอยๆอ่ะช้างอย่าให้มันฝอยนะของช้างต้องหั่นฝอยๆไม่ใช่จะของช้าง
เออ แล้วเอาออกมาไงเดีย
อย่าเอ็มช่วยน้อง
เออ เออ เก่งมาก ช้างเก่งมาก โอ้โห ปึ๊บ ตอนเอาออก รอพี่เอ็ม รอพี่เอ็มก่อน นี่ อ่า